สวัสดีค่ะทุกคนกับช่องเมย์ดูกับแรเธอซึ่งวันนี้เราจะชั่นกับวงบอยกรุ๊ปกันดีกว่าจ้า บอกเลยว่าตอน comeback ครั้งแรกเนี่ยเพลงมีความเท่มาก คือเป็นการเปิดตัวมาก็มีความออร่าความเท่เลย คือเด็กน้อยเปิดมาก็เท่ แต่เป็นเท่ในมุมมองของฉันตอนนั้นที่ดูน้องๆอ่ะ เป็นมุมมองของความเท่แต่ยังมีความเป็นเด็กน้อยอยู่อะไรประมาณแบบนี้ เป็นเด็กวัยรุ่นแรกต้นที่มีความแบบห้าวอะไรอย่างนี้ ก็คือวง TNX จ้า จะบอกว่า TNX เนี่ยเป็นอีกวงหนึ่งที่ตอนแรกเนี่ยเราเห็นหน้าน้องแต่ตอนที่น้องว่าออกแบบเปิดตัวมาตอนเดบิวต์อะเราคิดเลยว่าอาจจะไม่ได้ตามแบบลงลึก อาจจะตามประมาณแบบว่าเป็นแฟนคลับฟังเพลง ดูแบบว่า live stage บ้างเล็กน้อย คือแบบคิดว่าไม่น่าจะลงลึกอะไรขนาดนั้น เพราะว่าหลังๆมาด้วยความที่ลูกเยอะมากเธอแบบจุงไม่ไหวแล้วก็คิดว่า วงนี้ก็จะเป็นวงหนึ่งที่เราน่าจะว่าตามแบบว่าฟังเพลงน้องๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ลงลึกสุดท้ายเธอ ลงลึกเฉย รอบที่แล้วกับ Love or Die ก็คือแบบ oh my god คือหน้าตาทุกคนตอนแรกที่ออกมาคือเด็กๆแต่ละคนคือหน้าตาเขาดีอยู่แล้วไงดีครบทุกคนแต่เราไม่เคยมานั่งมองเขาเลยว่า ไม่เคยมานั่งมองแยกคน1 2 3 4 5 6ว่าแบบแต่ละคนหน้าตาละเอียดหน้าตาเป็นยังไงเขาเรียกว่า character หน้าตาเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้ live stage เต้นแบบนี้ คือเราไม่เคยลงลึกขนาดดู fancam ถ้าวงไหนที่เราลงลึกถึงขนาดดู fancam ก็คือวงนั้นเป็นวงที่ checklist เข้ามาในใจแล้วหนึ่งแต่เนี่ยตอนแรกยังไม่ได้นั่งดูเลยขนาดนั้น จนมีการเขาเรียกว่า recommend แนะนำด้านข้างวิดีโอของ YouTube ซึ่งเป็นวงนี้แหละ ตอนนั้นเราดูวงไหนจากวงนึงเนี่ยก็คือแนะนำแบบ fancam ของวงนี้ เรากดไปคลิปแรก คลิปแรกคลิปเดียวคือจุดเริ่มต้นของการตามทั้งหมด แล้วก็กลายว่าแบบฉันหลงน้องโดยปริยาย และน้องคนนั้นที่ทำให้ฉันโดนตกเธอ ไม่ใช่ใครอื่นใคร คือแทฮุนจ้าเคยเห็นแทฮุนฉันก็แบบ เรียกร้อง คือแค่พูดก็มีความรู้สึกของความแบบปลื้มปริ่มที่ได้ดูน้องที่แบบ เธอแล้วแต่งหน้ารอบที่แล้วแล้วได้คือแบบว่า มันมีความละมุนตุ้น มันมีความแก้มชมพูตรงนี้ มันมีความแบบน่ารักใสๆ คือหวานกลุ่มหวานเอยหวานใสหวานจอย ฉันเห็นก็คือแบบหลงน้องแทฮุนมาก มากถึงมากที่สุด บอกเลยว่าเห็นปุ๊บตามดูทุก stage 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 fancam เก็บเรียบ ตั้งแต่เพลง Move ตั้งแต่เพลง Love or Die แล้วก็เพลง I Need You ที่เป็นแบบมี fancam อะไรออกมาอะไรเงี้ย ไปตามเก็บหมดหมดเลยจริงๆ แล้วมันเขาทำให้รู้สึกว่าอะไรปะนอกจากน้องแทฮุนแล้วอะคนอื่นในวงพอมาแบบพินิจพิจารณาแต่ละคนแต่ละคน โอ้ยคนนั้นก็ดี คนนี้ก็ดี คนนี้ก็โดน คนนั้นก็ได้ โอ้ยเธอกลายเป็นว่าแบบ คือตอนเนี้ย first main ที่แบบว่าดัมแบบระดับหนึ่งเนี่ยคือแทฮุนปะลองลงมาตอนนี้เนี่ยคิดในใจตอนเนี้ยคือสองจุน แต่คนอื่นอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวขอดูกันไปแล้วกัน แต่ยังไงก็ทุกคนก็มีความแบบไทยฉันมากๆ แล้วคือการ comeback ครั้งนี้เนี่ยถ้า teaser ใครที่เห็นไปตั้งแต่ทำมาเนี่ยมีความย้อนยุคใช่ไหมกลิ่นอายความเป็นเกาหลี look แบบว่าซูเปอร์จูเนียร์หรือไม่ก็ก่อนซูเปอร์จูเนียร์อีกคือมีความแบบนึกถึงวงแบบรุ่นแรกๆ ถ้าเป็นผู้หญิงที่ฉันนึกออกตอนนี้ก็แบบว่าเบบี้วองอะไรประมาณแบบนั้นเลย คือมีความนั้นนั้นเลยแบบเห็นแล้วบอกเฮ้ยเธอมีความย้อนยุคย้อนวัยคือโลโก้เอาทรงอักษรอะไรเงี้ยฉันคิดว่าเพลงนี้เนี่ยตั้งแต่ teaser มา ฉันเนี่ยแหละต้องชอบเพลงนี้มากๆแน่ๆเลย และไม่ใช่แค่นั้นตอนแรกเนี่ยตอนภาพที่ออกมาเนี่ยมีสมาชิก6คนใช่ปะเราก็นึกว่า comeback ครั้งนี้จะแบบเต็มทีมครบ6คนอย่างนี้ แต่สุดท้ายก็คือจุนคยอกอย่างเรารู้จักว่าน้องมีปัญหาทางสุขภาพ ซึ่งการ comeback ครั้งนี้เนี่ยในแบบเวอร์ชัน stage อะไรต่างๆที่เราเห็นมาตอนที่เป็นวันนี้ที่เป็นเวอร์ชัน interview ที่เป็น showcase เนี่ยเราจะเห็นน้องๆแค่5คน เราก็เลยคิดว่าการ comeback ครั้งนี้จุนฮยอกอาจจะต้องแบบว่ามีการแบบพักฟื้นพักตัวอะไรอย่างนี้ แต่ไม่แน่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในข้างหน้าว่าน้องอาจจะกลับมาแบบรวมทีมในเพลงไหนอะไรอย่างนี้สัก stage หนึ่งเลยประมาณแบบเนี้ยยังไงก็ติดตามน้องไปด้วยละกันเพราะฉะนั้นก็เราพูดเอ่ยมาเยอะแล้วเราฟังเพลงน้องๆกับเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยในวันนี้ ซึ่งชื่อเพลงก็คือแบบยาวมาก Kick It for Now เตรียมตัวเตะเลยจ้า เพราะฉะนั้นก็เรามาฟังเพลงน้องTNX กันเถอะมาดูดีกว่าค่ะ เชื่อปะฉันชอบเพลงนี้นี่ขนาดเพิ่งเปิดมาก็คิดว่าน่าชอบ โอ้ โอ้ เฮ้ยมัน เหมือนแบบดนตรีในสมัยฉันตอนเด็กๆเลยอะ จริง เปิดมาก็คือชอบเลย ขอเพิ่มเสียงหน่อย ว้าว โอ้ยหล่อมาก โอ้ยเขาดูน่ารักมาก แล้วใส่ชุดดูดิน่ารักมาก เป็นการแบบไล่แบบกระเรียนดีมาก โอ้ยพี่ดีมาก โอ้ยจนยอกดีอะคิดถึงอะรอบแล้วก็ไม่เจอ คือนึกถึงเพลง สักเพลงหนึ่งสมัยก่อนน่ะ SS501 หรอ เออนึกถึงเพลงหนึ่งอ่ะ โอ้พี่องจุนดี โอ้ย ฮันซูดี แล้วท่าเต้นดูดิ ท่าคุณน่ารักมาก น่ารักมาก
모여봐 지금 We pull up going high no middle Scroll up trash
ฉันชอบมีความที่มีความเรโทรอะไรอยู่แล้วอะ <laughs> มันทำให้จิตวิญญาณฉันมันมา
우리 흘린 땀은 서로를 채워 Hey buddy that's sure 다음 생에 또 너와 나로 만나자
ชอบจังหวะดนตรีมาก โอ้ยเธอน่ารัก ชอบชุดนี้มากชุดทะเลคือน่ารักมาก โอ้ยสิว ยังชุดน่ารักมาก คิด for now เนี่ยท่อนเมื่อกี้คือหลอนหูมันนึกถึงเพลงอะไรในอดีตนั่นแหละ Now โอ้ แต่ท่าเต้นมันมีความแบบ ชอบ For now อุ้ยจบแล้วมาก The New Six Kick It for Now ชอบมากคือฟังครั้งแรกก็รู้สึกว่าฉันปักเพลงนี้คือแบบ The best ของอันนึงของ TXN เลยบอกเลยว่า คือด้วยความที่รู้สึกว่าพอฟังเพลงนี้ตั้งแต่ท่อนเปิดอะ มันนึกถึงเพลงในอดีตที่เราเคยฟังในสมัยเด็ก คิดถึงเพลง วงเฮโยริอะ ลีเฮโยริอะจำชื่อเพลงจำชื่อวงไม่ได้อะมันนึกถึงเพลงประมาณแบบนั้นแล้วก็มีกลิ่นอายความเป็นรุ่นพี่เหมือนแบบ SS501 หรือไม่ก็มี feel แบบว่าติมๆคล้ายๆ เออฉันนึกก่อนแบบนึงนะ ดงไม่ใช่ดงบังมันจะคล้ายๆวงหนึ่งโอ้ยฉันติดอยู่ที่ปากอ่ะถ้าใครรู้แบบถ้าใครรู้สึกเหมือนฉันน่ะมันจะมีวงหนึ่งที่ฉันรู้สึกแบบเห็นภาพทับซ้อนกันเลยแต่ตอนนี้นึกไม่ออกเลยรู้สึกว่าตอนเปิดมาตั้งแต่ตอนแรกอ่ะมันทำให้เรานึกถึงย้อนความหลังอ่ะ และฉันเป็นคนที่ชอบแบบสไตล์เพลงที่ความเรโทรจังหวะเต้นๆอะไรประมาณแบบนี้อยู่แล้วอ่ะแล้วพอเจอแบบนี้ไปมันมีความรู้สึกว่าแบบ ถูกใจแล้วฮุกมันเป็นฮุกที่เราเฝ้าฝันหา มันเป็นฮุกที่แบบมันโดนใจมันแบบฉันฟังแล้วก็รู้สึกแบบว่าโอ้ยนี่แหละคือสิ่งฉันตามหาจริงๆมันคือมันดีจริงๆแล้วคือจะบอกว่าน้องๆแบบท่าตรงท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากชมท่าเต้นด้วยท่าเต้นน่ะมันมีความเขาเรียกว่าจังหวะมันจะมีความกวนๆใช่ปะท่าเต้นมันก็มีความเลื้อยอะไรอย่างที่แบบกวนๆแต่ในกวนๆของน้องๆอ่ะก็ยังแฝงไปด้วยความที่แบบ อมแบบน่ารักอะกวนแบบน่ารักอะเข้าใจป่ะมีความแบบกวนแบบจิ้มลิ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้ว costume ก็คือมีความแบบเขาว่า keep ความเป็นเรโทรมากชุด costume ก็จะมีความแบบย้อนยุคเบาๆไอ้พวกที่เขาเรียกว่ากางเกงที่มีความใหญ่ๆแขนกุงอะไรแขนกุดอะไรประมาณเนี้ยเราจะนึกถึงในยุคประมาณแบบ80 90อะไรประมาณแบบนี้เลยมันมีความแบบ ทำให้เรา remind ถึงอะไรประมาณแบบนั้นซึ่งฉันฟังฉันก็ชอบเห็นภาพเองก็ชอบรู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะน้อยไปหน่อยคือฉากต่างๆใน MV คือเหมือนเราไม่แน่ใจว่าตรงทะเลอันนั้นนอกสถานที่หรือเปล่านะหรือว่าอาจจะสตูดิโอหรือเปล่านะคือจะเหมือนมีทะเลอันนึงที่เหมือนอยู่นอกสถานที่อ่ะแต่ประมาณว่าซีนอื่นอ่ะมันก็เป็นสตูดิโอธรรมดาคือซีนฉากต่างๆอาจน้อยไปหน่อยแต่ก็สร้างความแบบว้าวมากเพราะว่ามันทำให้ความรู้สึกว่าหรือจริงๆแล้วคอนเซปต์ของวงอ่ะของครั้งมาครั้งนี้เนี่ยเขาอาจจะอยากให้สตูดิโอต่างๆมันเหมือนแบบในสมัยก่อนเวลาร้องเพลงอ่ะมันก็จะมีหาสตูใช่ป่ะไม่ได้ถ่ายสถานที่เยอะอาจจะอยากจะ keep ความเป็นคอนเซปต์เดียวกันซึ่งทำออกมาได้ดีแล้วคือ MV ก็คือครบ6คนก็มีความแบบดีทุกคน energy ต่างๆมีความกวน talent อะไรครบเครื่องครบรสคือดูไปฉันก็มีความสุขดูไปฉันก็มีความอิ่มเอมดูไปฉันก็ชอบมากๆฉันก็หวังว่าอยากให้เพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่ขึ้นชาร์ตแล้วก็ติดชาร์ตแล้วก็อยากให้คนฟังเยอะๆอีกวงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งด้วยฟังฉันชอบและน้องๆทั้ง6คนก็คือแบบ ดีดีงามจริงๆบอกเลยว่าอยากขายของจริงๆว่าน้องๆทุกคนใน6คนนี้หน้าตามีความไทยที่คิดว่าถ้าใครที่เห็นเนี่ยน่าจะทำให้ตกหลุมรักหลายๆคนมากซึ่งการ comeback ครั้งนี้เนี่ยฉันรู้สึกว่าที่เห็นเด่นๆเนี่ยที่เห็นแล้วแบบต้องตาต้องใจเห็นแล้วก็คือมีความรู้สึกแบบจุบจิบในจิตใจนอกจากแทฮุนแล้วเนี่ยซองจุนเนี่ยฉันก็ชอบอยู่แล้วใช่ไหมแล้วนอกจาก2คนนี้แล้วเนี่ยฉันรู้สึกว่ารอบเนี้ยฮวีก็คือเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ารอบนี้หน้าตาน้องเนี่ย มันมีความโดดความเด้งฉันเห็นเขารู้สึกแบบมี energy แบบที่แบบ กระแทกตาตกเลยตกเลยจริงๆคือแบบเห็นแล้วแบบชอบส่วนคนที่4เนี่ยเห็นรอบนี้ก็คือแบบคือเห็นคนเนี้ยทุกรอบอ่ะเขาจะมีเขาเรียกหน้าตาเขาที่เอกลักษณ์ character ที่แบบเป็นเขาเลยคือจุนฮยอกซึ่งครั้งนี้เราก็เห็นอะไรประมาณแบบนั้นในจุนฮยอกซึ่งฉันเห็นแล้วก็แบบชอบฉันเห็นฉันก็แบบโอ้ถูกใจคยองจุนเนี่ยด้วยความที่เขาหล่ออยู่แล้วซึ่งครั้งนี้เขาก็หล่อขึ้นไปอีกฉันเห็นแบบ หล่อมากคือคยองจุนคือแบบมีความหล่ออ่ะเห็นปุ๊บก็หล่อเลยส่วนอีกคนนึงก็คือไม่พูดไม่ได้คือคยอนซู ทรงผมสีผมเอยอย่างเงี้ยน้องก็ชอบได้แต่สีแบบเขาเรียกว่าส้มๆอ่อนๆแป๊ดๆแป่นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรอบนี้เขามาในธีมสีส้มแบบออกแนวแบบ เหมือนส้มพาสเทลอะแล้วคือมันขับหน้าแล้วถ้าใครเห็นภาพ teaser น้องอะเหมือนตุ๊กตามากชุดที่แบบปิดอะไรประมาณแบบเนี้ยตุ๊กตา ตุ๊กตามากบอกว่าทั้ง6คนน่ารักมากอ่ะเดี๋ยวชมหน่อยแบบนึงซองจุนรอบนี้แบบ costume ส่งมากขับผิวชุดดีมากส่วนแทฮุนทรงผมอะไรประมาณนี้น่ารักคือแทฮุนแบบ เอาใจไปเลยคือ comeback รอบนี้คือแบบเต็ม10 10 10 10 10 10 10 10ไม่หักเลยรอบนี้คือดีมากและเพลงคือดีมากอยากแนะนำให้ฟังถ้าใครได้ฟังแล้วไปฟังอีกไปดู YouTube ไปดูน้องๆแบบโอ้โหปั่น MV เพลงนี้เลย Kick It For Now ไม่ใช่แค่นั้นน้องๆมี showcase แล้วไปตามดูท่าเต้นใน showcase ได้และคิดว่าเดี๋ยวตอนขึ้นเสร็จพรุ่งนี้ของ Mnet ฉันเตรียมตัวกรี๊ดแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เรามาดูแบบตื่นตาตื่นใจของ Mnet พรุ่งนี้กันว่าจะเป็นอย่างไรแต่ไงก็สิ่งที่พลาดไม่ได้สิ่งที่ต้องทำที่สุดก็คือปั่นเพลงนี้ไป support เพลงนี้เพลง Kick It For Now ของ TNX ไปปั่นปั่นปั่นวิวไปให้กำลังใจน้องเดี๋ยวนี้เลยเธอแล้วถ้าใครชอบเพลงนี้เหมือนเราอยากเมาท์มอยอยากพูดคุยอยากแบบอุ้ยชอบคนไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยมาพูดคุยได้เธอสำหรับนี้ขอบคุณมากที่ตามชมช่องเราค่ะแล้วคลิปหน้าแต่ช่องแพรหรือพายไปแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเบคไปดูเธอฝากกดไลค์กด subscribe วันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะบ๊ายบายฝากด้วยนะ TNX Kick It For Now
We kick it for now.